อ่าก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตดี สิบ วันนะ จากคลิปที่แล้วที่เป็น เจ็ด วันนะ สิบ วันเนี่ยผมได้แค่เวลห้าสิบหกนะ กับ เพชร แปดพัน นะ ที่จริงมันได้เยอะกว่านี้นะ แต่ ผมยังไม่ได้ตีไอ้พวกนี้ไง เพราะผมเก็บไว้ก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็ใกล้จบแล้ว แล้วก็ทีมก็ยังเป็นทีมเดิมนะ แต่ผมไปจับใหม่นะ แล้วก็ลูเกียก็ได้รีนิสัยแล้วก็ รีสายฟ้าให้ด้วย แต่เฮ้ยผมขาดจริงๆก็คือประดับนะ กับ skill ลึกลับที่ ผม ใช้เพชรไม่ทันนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ไออันดับก็ประมาณสามสิบห้านะ เพราะว่าคนมันเริ่มหายแล้ว ผมเลยไต่ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ ไอ union เนี่ย ที่ผมแนะนำไปคลิปก่อนก็คือให้กดได้วันละห้าทีก็คือมัน ไม่ควรนะ เพราะว่า ผมได้คำนวณดูแล้ว สามสิบ วันเนี่ยมันใช้ประมาณ สี่พันห้าร้อย คือมันเยอะเกิน สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้อง ใช้เพชรอย่างอื่นนะ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้อัพไอ้สองอันนี้นำนะ เพราะว่า มันได้พลังเยอะสุดนะ ให้อัพถึงแค่ ยี่สิบ พอประมาณนี้ แล้วก็ ที่ผมลืมแนะนำผู้เล่นไปก็คือการวิจัยโปเกมอนเนี่ย แนะนำให้วิจัย ตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ แนะนำให้ หา speed กับ ไอ้พวก damage เนี่ย มาวิจัย อ่ะแต่ผมแนะนำว่า ให้วิจัยทุกตัวดีกว่าที่ไม่ได้ใช้นะเออ ส่วนอย่างอื่นๆก็เล่นตาม ประจำวันเลยครับไอ้พวกทีมข้ามเซิร์ฟ ต่อสู้อันดับเนี่ยไอ้สนุกเนี่ยก็ควร ให้ได้วันละร้อยห้าสิบนะ เพราะว่า มันจะได้ของข้างล่างเนี่ยเห็นไหมของดีมากนะสำหรับผู้เล่นใหม่ดีจริงๆ ส่วน เดือนนี้ผมก็ไม่คิดว่าไม่ได้ยูโนวานะ เพราะว่า มัน ยังไง มันได้แค่สองร้อยกว่าสมุดอะ ยูโนวาต้องใช้ห้าร้อยอะแล้วก็ ผมไม่ได้เติมเนาะ เพราะผมจะเล่นสายฟรี ผมต้องรอไปประมาณสองเดือน อืม ส่วนอื่นๆก็เล่นตามปกติแหละ อืม อ่า ผม แล้วก็ขอจบการอัปเดตดีเพียงเท่านี้นะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรละ